อุ้ยเธอกระจกแตกปะเนี่ย
เอ้ย
พี่หนึ่ง
ว่า
มันเคลี้ยงหินใส่อ่ะ นั่นน่ะมอไซค์ข้างหน้าเต็มเลยระวังนะไอ้ เก๋งนี่แหละ
ง่วงนะ พี่ง่วงนะว่ากูจะฟาดแล้วนะ ใส่หมวกสักหน่อยนะ อันตรายจะได้ไม่เกิด
นี่เห็นแบบเดี๋ยวไฟท้ายติดมั่งเดี๋ยวไม่ติดมั่ง
เฮ้ย
เอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เอง กลัวเด้อ
อะไรไม่
โอ๊ย อะไรจะขนาดนั้น อ้ากลัว
ปากซอยเวลาไปเดิน
อุ้ย อุ้ยเธอกระจกแตกปะเนี่ย
เอ้ย ทำไม
พี่หนึ่ง
ว่า
มันเคลี้ยงหินใส่อ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยกระจกแตกเลยอ่ะ
เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวจอดจะจอดไปเรื่อย
คันไหนอ่ะ
เฮ้ยรถกู จอดจอดจอด
มันมากันหลายคนมากอ่ะ
จอดไปหาตรงป้อมรถอ่ะ